เนี่ยเออห้าหก ห้าหกสเต็ปยอดฮิตนะทำร่างเดิมเนาะแล้วเองก็ทำแค่ชุดหัวเองไม่ต้องผ่าเครื่องเนาะเพื่อนเออ แต่ลืม ลืมระเบิดแข้งเออพอห้าเจ็ดร้อยยี่สิบห้ามันต้องระเบิดแข้งไงทุกคน
คำเตือน เนื้อหาในคลิปนี้อาจมีคำพูดที่หยาบคาย และพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากพ่อจากแม่ของท่านด้วยนะ
โอเคทุกคนก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวโคราชบ้านเองแล้วก็วีรบุรุษนักบิดเงี้ยเงี้ยทุกท่านด้วยนะครับผมก็ตอนนี้ก็อยู่ผม Champ bian channel อีกเช่นเคยนะครับผมก็ตอนนี้เราก็อยู่ที่โต๊ะทดลองเรานั่นเองนะครับโต๊ะวันสีเราคือวันนี้นะครับผมจะให้มาดู พี่ต้นส่งอะไรมาไม่รู้อ่ะทุกคนเนี่ยเออห้าหก ห้าหกสเต็ปยอดฮิตนะครับผมนี้นะครับผมเป็นห้าหกชักเดิมนะครับผมเออก็คือผมจะเอามาใส่เนี่ยคันนี้เลย น้องบังลมของเราบักเศรษฐีของเรานั่นเองนะครับผมก็คือคันเนี้ยผมยังไม่ได้ทำเครื่องเลย คือรอบเนี้ยผมจะมาทำเครื่องไว้แบบว่า เขาไล่กันห้าหกอยู่ห้าเจ็ดอยู่เงี้ยเออช่างซิ่งเขาก็ไล่ห้าเจ็ดอยู่ใช่ป่ะเขากำลังแรงเลยแต่ผมไม่รู้ว่าผมจะแรงไหมอีกแล้วนะครับผมก็มีธงมีทีบกันนะครับผมผมก็แบบโอ้มันจะตามเขาไม่ทันเองอย่างเลยบอกพี่ต้นแกจัดฝามาให้ใหม่นะครับนี่แกก็เบิกฝามาใหม่เลยนะครับผมแล้วกลับมาให้ช่างแม็กจัดการประกอบเช่นเดิมนะครับผมนี่มาดู เบิกมามามาใหม่เลยเออวาววาวอะไรนะยี่หก ใช่ไหมยี่สี่
ยี่สิบแปดยี่สิบสี่
ยี่แปดยี่สี่เอ้ากูพูดผิดตรงไหนวะยี่แปดยี่สี่ยี่แปดไม่ได้เนี่ย ยี่สี่ยี่แปดนะครับผมก็วาวเขาเรียกวาวอะไรวาวโซนี่ปะ วาวโซมาดูฝาใกล้ๆว่าฝางานพี่ต้นแกเป็นยังไงดูดูดู โอ้ นี่ครับเช็ควาววิธีเช็ควาว เดี๋ยวเช็คให้ดูเช็คให้ดู โอ้ แบบดูหลอดดูหลอดทองแดงเออทองเหลือง <laughs> ทองแดงประมาณนี้ครับดูเบ้าฝาเบ้าอะไรนะครับดูงานแกนะครับผมก็ใครสนใจก็ทักไปเลยครับผมต้นโรงกลึงช้าหน่อย แต่แรงบอกเลยขอมันแรงนะครับผมนั่นทุกคนเออดินรัวนะครับเราก็มีลูกสูบนะครับผมนี่ลูกสูบเป็นลูกสูบอ่าอะไรวะ หัวนูนเออลูกสูบเลสซิ่งอะไรแหละนะครับผมสลักสิบสามห้าสิบหกมิลนะครับผมไม่ได้ไม่ได้โกหกเลยห้าหกร่างเดิมนะครับผมที่สเต็ปเขายอดฮิตกันตอนนี้คือผมก็ไม่หวังเยอะหรอกทุกคนแค่ได้จากร้อยสี่สิบก็พอแล้วเพราะว่ารถเรามันเป็นรถแบกอะไรนะครับผมก็เดี๋ยวจะพาไปดูบังลมนะครับอันนี้ฝาอีกอย่างหนึ่งอันนี้กับฝาห้าหกแต่อันนี้เป็นฝาคาบูนะครับผม นี่พอดก็น่าจะเปิดประมาณนี้ทุกคนนี่ดู นี่ครับอันนี้แกเปิดมานะอันนี้ฝาคาบูนะครับพอดสวยๆนะครับ นี่ครับ นี่ฝาคาบูอ่ะพอดอยู่ด้านไหนวะ นี่นี่ เออนี่ปะนี่แต่นี่เป็นหัวฉีดของผมอ่ะรถผมมันเป็นหัวฉีดนะทุกคนเดี๋ยวพาไปดูสภาพรถสภาพรถ ผมคิดว่ามันไม่ได้แบบว่าอันนี้ไงทุกคนมาดูรถเรานะครับผมก็คือรถเรามันเป็นรถแบกอะไรก็สภาพจะกลางๆนิดนึงไม่ได้ล่างนะครับผม นี่ก็ มันจะวิ่งได้ไหมสภาพนี่ ยางกับต้นๆนะครับผมท่อเป็นท่อน้องเจมนะครับผมเจมเล็กก็ก็ใช้มานานแล้วเก่านิดนึงเดี๋ยวต้องทำสีใหม่ยังหน่อยนะครับผมตอนนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรเลยคือบักเศรษฐีก็บอกอยู่ชื่อมันคือตอนปั้นน่ะ คันเนี่ยมดเยอะมาก มดเยอะกว่าทุกคันเลย มดเยอะสภาพภายนอกทุกคันส่วนมากทุกคันน่ะจะมดเยอะสภาพเครื่องนะครับผมเออคันนี้ก็มดเยอะสภาพภายนอกเพราะว่าคันเนี่ยชุดสีเป็นชุดสีแท้นะครับผมแล้วพวกฝา พวกน็อตเนี่ยผมเก็บใหม่ทั้งคันคือเก็บเป็นน็อตนะคมทั้งคันเลยอ่ะเออนะเนี่ยมาดูหัวน็อตอะไรพวกนี้เนี่ย อันนี้ครับผมคือน็อตใหม่ๆเลยนะคือลื้อ ชุดหัวดูชุดหัวดินี่ที่เด็ดอยู่ชุดหัวแต่ไม่ได้ล่างนะรถไม่ได้ล่างชุดหัวเห็นไหมสจ number one เออเนี่ยแค่พวกฝาชุดหัวพวกอะไรเนี่ยก็มดไปเยอะแล้วนะทุกคนก็ไม่ได้อยากจะแอคอะไรหรอกนะครับผมถามว่าคันนี้มันแรงไหม มันไม่ค่อยแรงเออมันวิ่งได้เยอะหนาไหมประมาณร้อยห้าสิบบวกบวกนี่แหละทุกคนคันนี้ก็เป็นลูกห้าหกนะครับผม ทีแรกผมจะทำห้าเจ็ดแล้วทุกคนแต่ลืม ลืมระเบิดแข้งไว้เออทำเกอร์แรกทำอะไรในเครื่องไว้มดแบบว่าคุยกับช่างแม่งว่าเออถ้าเองจะทำลูกนี่เองก็ทำร่างเดิมเนาะแล้วเองก็ทำแค่ชุดหัวเองไม่ต้องผ่าเครื่องเนาะเพื่อนเออ แต่ลืม ลืมระเบิดแข้งเออเพราะห้าเจ็ดร้อยยี่สิบห้ามันต้องระเบิดแข้งไงทุกคนก็เลยได้ทำแค่ห้าหกนะครับผมเออก็เลยอ่ะห้าหกก็ได้วะ ขี่ค่าระเบิดแข่งกันไม่ใช่อะไรหรอกต้องมาทำเครื่องแรกใหม่อีกนะครับผมก็เลยเดี๋ยวทำห้าหกเดี๋ยวผมลอง test ให้ดูว่ามันจะเป็นยังไงเราจะให้ฟังเสียงท่อด้วยมันจะเป็นยังไงคันนี้สตาร์ทมือนะครับผม ไมฟ้าสตาร์ทมือบังลมนะครับรถในฝันของใครหลายๆคนเลยเออ เนี่ยเสียงไหมชิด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 นี่ เอ้ยทำไมรถมันยางรั่ววะ รถไม่ได้เสียตังค์ปลายางเลยเนี่ย เสียงโคตรลั่นเสียงโคตรลั่นครับ อันนี้รถผมได้แปลงเป็นสเต็ปอ่าสี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ลั่นเกินวะเอ๊ะ
ใช้ยางรั่วเอ้า
สเต็ปสี่เขาแปลงยังไงวะสเต็ปสี่เดี๋ยวให้ช่างให้ความรู้
ยางรั่วเดี๋ย
เอ๊ะเดินสเต็ปสี่เขาต้องแปลงยังไงเขาต้องเปลี่ยนอะไรเด้ง มาดูมาดูฟังนี่มาดูฟังนี่นี่ช่างแม็กจัดให้นะครับผมสเต็ปสี่มันต้องเปลี่ยนอะไรเด้งวะเป็นความรู้นี่ความรู้
มัดมัดไฟ
เปลี่ยนมันไฟเป็นของปาวานอิมเด็กได้ไหม แล้วแต่ชอบแต่ปาวานดีกว่า
อืม ประมาณนี้ว่าลูกอะ
เออ
ปลาขอบจานไฟ
ฝาครอบจานไฟอันนี้ง่ายๆแบบว่าเราไม่ต้องเอาเม็ดถ้าคนอยากได้ฝาเดิมต้องเอาจานไฟไปเปลี่ยนอะไรซอริม
เออ แมน
เออแต่อันนี้คือ
ง่ายๆเลยอ่ะ
ง่ายๆเลยมัดไฟฝาครอบจานไฟเออแล้วอะไรต่อแม่เหล็ก
แล้วก็ บริการไฟอ่ะเตรียม
แม่เหล็กจานไฟกลมๆอ่ะไม่ใช่ไหม
พร้อม เออเออ
ไอ้กลมๆอ่ะแล้วก็มีอะไรอีกสลับสาย
แล้วก็ต่อสายไอ้นี่เพิ่มนี่
อันไหนวะ
นี่เลย
เนี่ยมาดูใกล้ๆเพียง
นี่ตรงไหนนะ
เนี่ยครับอ๋อมันต้องมีต่อสายเพิ่มใน YouTube มีบอกอยู่เนาะเออนะครับผมต่อสายเพิ่ม
ต่อแยกออกมาไงตั้งหากไงต่อมาตั้งหากเลยอ่ะ
อ๋อแต่ว่าช่างเขาน่าจะรู้อยู่เขาคงเป็นช่าง
แต่ว่าอันนี้เปลี่ยนกล้องไหมพ่อมเป็น
อันนี้ใส่กล่องดีม ใส่กล่องร้อยสิบ
เออ กล้องละสิบใบ
อันนี้ไปใส่กล่องเป็นร้อยสิบไอเพราะว่าเองแปลงเราเองใส่กล่องอะไรก็ได้ใช่ไหม เป็นของสเต็ปสี่อ่ะ
เออ แมน
เออจะใส่เป็นกล่องดีมกล่องร้อยสิบกล่องปลาบานกล่องเอ็มเอ็กกล่องเอ็มเอ็กใส่ได้ไหมวะ
ตัวสมไม่รู้ว่ะได้มาใส่ของละสิบใบ
ส่วนมากเขาคิดใส่ร้อยสิบไอเนาะเออนะครับผมเสียงก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเราลอง test จังหน่อยอันนี้ให้ความรู้ไงเพื่อแบบใครอยากแปลงสเต็ปสี่อย่างเงี้ย อันนี้แปลงนานแล้วแหละทุกคน นี่หน้าบ้านเซอร์กิตครับ แต่มันยิงยิงว่ะ ยิงว่ะมันยิงว่ะ น้ำมันหนาว่ะ มันได้แค่นี้ว่ะ มัน แต่ว่ามันรุนแรงอยู่นะเว้ย เอาละเอาละ เบรกไม่ค่อยอยู่ว่ะ หัวจานมีปัญหาว่ะ ฟังเสียงท่อได้ฟังเสียงท่อท่อเจมท่อเจมเลยผมหวยหนอมันเลย เสียงไม่จะแตก เสียงลุกขึ้นอ่ะลุกขึ้น เสียงความลั่นครับ เออเสียงลั่นปะ
เออละ
ลั่นครับ เสียงอย่างลั่นครับ ก็ใครสนใจกับไปสกิดน้องได้ ท่อเจมนะครับผมนี่ดูป้ายดูป้ายท่อเจมนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้ครับผมขนาดนี้เครื่องหลวมๆเลยนี่ควนออกด้วยอะไรด้วยนะครับเดี๋ยวรอติดตามชมว่าพอผมอัพเป็นอ่าสเต็ปนี่แล้วมันจะเป็นยังไงคือหลายคนบอกว่าพี่เปลี่ยนเบาะหน่อยเป็นทรงแว้นหน่อยคือผมว่าทรงมันก็ได้นะเว้ยเนาะพิงเนาะ ทรงมันก็ไม่ได้เชิงแบบตลอจ๋านะทุกคนเพราะว่าโช้คหลังเนี่ยเป็นสอง เออสามสองศูนย์แต่ให้ดูทรงนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้ตลอจ๋าพี่ว่ามันก็เตี้ยๆอยู่นะทุกคนคือแบบผมว่ามันก็เตี้ยอยู่อะดูท่อดิท่อก็ยังจะถูพื้นเหรอดู เนี่ยนั่งสองก็เกือบถูพื้นละเออแบบว่ากับทรงแบบผมก็ทำรถแบบอย่างเงี้ยแหละทรงตลออะทรงแว่นทรงอะไรประมาณนี้นะทุกคนโอเคก็ฝากติดตามนะครับเดี๋ยวรอชมบังลมห้าหกผมว่ามันจะวิ่งได้เท่าไหร่ส่วนดีส่วนอะไรกันเราเดี๋ยวรอติดตามชมนะครับผมทำเรื่อยๆทำเรื่อยๆทำพร้อมกันหลายคันงบหมดหมดตูดเออโอเคอย่าลืม add เข้าไปเล่นเกมเลยนะครับผมนี่ตรงนี้เลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตาม Facebook ผมด้วยชาคิดนากระโทกนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าทุกคนเรานี่กับเพียงเท่านี้ครับผมบ๊ายบาย see you again tomorrow goodbye จุ๊กกูไปเจอกันทุกคน